หมู่บ้านเล็กๆ แสงแดดอ่อนๆ เด็กๆเดินไปโรงเรียน ต้นกล้าเดินถือกระเป๋าอย่างสบายๆ ไม่รีบร้อน บรรยากาศเรียบง่าย อบอุ่น ครูยื่นเมล็ดถั่วให้เด็กๆคนละเมล็ด ทุกคนตื่นเต้น ยิ้มกว้าง ต้นกล้ารับอย่างงงๆ ไม่ค่อยสนใจ ต้นกล้ากลับบ้านและลืมเมล็ดถั่วไว้ในกระเป๋าหลายวัน ภาพเมล็ดถั่วแห้ง เหี่ยวในกระเป๋าเรียน ต้นกล้านั่งเศร้า แม่วางมือลงบนไหล่ บอกให้ลองเริ่มใหม่วันนี้ไม่สายเกินไป ต้นกล้าตักดินใส่กระถาง วางเมล็ดที่เหี่ยวลงไปอย่างระมัดระวัง ตั้งใจมากขึ้นกว่าครั้งแรก ต้นกล้ารดน้ำทุกวันด้วยสีหน้าแน่วแน่ แม้ต้นถั่วยังไม่ขึ้น เขาก็ไม่ยอมแพ้ ยอดถั่วเล็กๆเริ่มโผล่ ต้นกล้าดีใจมาก เห็นความพยายามของตนเริ่มผลิดอก เด็กๆยืนโชว์ต้นถั่วของตน ต้นของเพื่อนๆสูงใหญ่ ส่วนของต้นกล้าเล็กที่สุด แต่เขายืนยิ้มภูมิใจ ครูยืนกลางห้อง บอกว่า รางวัลให้คนที่ตั้งใจที่สุด ทุกคนหันไปมองต้นกล้า ต้นกล้ารับรางวัลด้วยรอยยิ้มกว้าง เขาเรียนรู้ว่า เริ่มช้าก็ประสบความสำเร็จได้ ถ้าไม่ยอมแพ้